ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN ตั้งตารอคอยมานานและในที่สุดขีปนาวุธโจมตี missile ของตัวละครเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกก็เข้ามาให้เราสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอาวุธเฉพาะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะแล้วในวันนี้เราก็จะมาจัดอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครตัวนี้ และเราจะมารีวิวว่าเมื่อมีอาวุธเฉพาะกับไม่มีอาวุธเฉพาะมันจะต่างกันอย่างไรนะครับ และเรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะโกงและจะแบกในทีมของเราหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมทุกคนอย่าลืมนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เดือนใหม่แบบนี้จะมีโค้ดอะไร เดี๋ยวผมจะมาแจกให้เพื่อนๆได้ใส่โค้ดใหม่ๆเลยนะครับ เอาล่ะและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้เตรียมพร้อมที่จะสุ่มอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครตัวนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้สุ่มตัวละครตัวนี้ หรืออยากสุ่มตัวละครตัวนี้ก็สามารถไปสุ่มได้นะตอนนี้เลยนะฮะก่อนที่เราจะไปสุ่มตามหาอาวุธเฉพาะตรงนี้ มันก็ต้องมีตั๋วดาวกระจายตรงนี้ถึง เจ็ดสิบ ใบการันตีนะครับ แล้วใครที่มีตั๋วดาวกระจายตรงนี้ไม่ครบ เจ็ดสิบ ใบ ผมขอแนะนำว่าให้ข้ามจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรับอาวุธเฉพาะได้ ถ้าเราไม่มีตั๋วดาวกระจายตรงนี้ครบ เจ็ดสิบ ใบนะครับ เพราะว่ามันจะการันตีให้เราทันทีเลยนะครับทุกคน การล็อกอิน เจ็ด วันตรงนี้เราก็สามารถรับดาวกระจายได้ถึง สาม ใบนะครับ แล้วก็รายเดือนตรงนี้เราก็สามารถทำภารกิจแล้วก็รับได้อีก สี่ ใบนะครับทุกคน แล้วสุดท้ายเราก็สามารถใช้เพชรในการซื้อได้ตรงนี้อีกด้วยนะฮะ ได้รับถึง สาม ใบนะฮะ เราก็สามารถจัดได้ถึง สอง แพ็คหรือว่าบวกกันเลยนะครับ หก ใบต่อเดือนนั่นเอง ก่อนที่เราจะจัดอาวุธเฉพาะตรงนี้เรามาดูการโจมตีของตัวละครตัวนี้เมื่อมีอาวุธเฉพาะ สาม ดาวกันเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวละครเมทัลไนท์นะครับผมบินไปแล้วก็ปล่อยขีปนาวุธตรงนี้นะครับ เป็นอะไรที่โคตรเท่มากเลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับผมโจมตีไปแล้วก็ปล่อย missile นะฮะเป็นอะไรที่โคตรเท่มากเลยนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ตรงนี้ของตัวละครเมทัลไนท์นะครับโอเคหลังจากที่เราดูอนิเมะของมันไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปจัดอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครตัวนี้กันต่อเลยนะครับสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดในการสุ่มตอนนี้ก็คือเศษสีม่วงนั่นเองนะครับของตัวละครเมทัลไนท์ซึ่งมันก็สามารถออกได้ในการสุ่ม เจ็ดสิบ ใบตรงนี้นะครับโอเคกดกันเลยนะครับผมในครั้งแรกเศษสีม่วงของตัวละครเมทัลไนท์ไม่ออกมาเลยนะฮะโอเคเราก็สามารถกดกันต่อเลยนะครับโดยใช้ตั๋วดาวกระจายสิบใบเราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสองเศษกับเศษสีม่วงตรงนี้มันสำคัญกับเรามากเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นห้าดาวม่วงแบบรวดเร็วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ออกมาหนึ่งเศษและสิบใบสุดท้ายนะครับทุกคน เมื่อเราสุ่มครบแล้วเราก็มารับการันตีตรงนี้กันเลยนะครับก็จะมีของรางวัลให้เรามารับตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคและสุดท้ายก็คือนี่นะครับผมขีปนาวุธโจมตีของตัวละคร เมทัลไนท์ นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายเติมสายเติมหนักๆนั้นก็สามารถจัดได้อีกนะครับผมสำหรับอาวุธเฉพาะตรงนี้เพื่อที่จะได้ให้ตัวละครตัวนั้นสามารถโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยการรีเซ็ตตรงนี้และเราก็ไปสุ่มอีกครั้งหนึ่งโดยจะใช้ตัวดาวกระจายเหมือนเดิมเลยนะครับเจ็ดสิบใบแต่สำหรับเราเป็นสายฟรีแบบนี้เราก็ข้ามไปเลยนะครับทุกคนและแล้วเราก็ได้มาอยู่กับตัวละคร เมทัลไนท์ ระดับ SSR บวกไปที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้พลังรวมก็จะอยู่ที่ห้าล้านนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เราก็ยังอัพไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าทรัพยากรอะไรเราก็ยังไม่มีพอนะฮะให้กับตัวละครตัวนี้พลังโจมตีของตัวละครตัวนี้ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น เท่านั้นนะครับค่า เอช พี สามล้านและความเร็วห้าร้อยยี่สิบแปดหน่วยนั่นเองนะครับทุกคนและนี่ก็คือการ ulti ของตัวละครตัวนี้ก่อนจะทำขึ้นเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับก็จะมีการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวมันนะครับและตัวละครตัวนี้ก็ยังมีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมเมื่อเป้าหมายมีมากกว่าสามตัวนั่นเองนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างตัวละครตัวนี้ก็จะมีการ stun นะครับผมตัวละครที่อยู่ในแถวเดียวกันนะครับผมที่มันโจมตีไปแนวตั้งนั่นเองนะครับก็คือตัวละครตัวนี้สามารถ stun ได้ถึงสองตัวละครในการโจมตีครั้งหนึ่งนะครับโอเคและตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะอัพอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะอัพตรงนี้เรามาดูการ ulti ของตัวละครตัวนี้เมื่อมีอาวุธเฉพาะสามดาวกันการโจมตีตรงนี้ก็จะเพิ่มมานะครับผมเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเมื่อเป้าหมายมีมากกว่าสามตัวละครมันก็จะมีการโจมตีเพิ่มอีกนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีและตรงนี้นะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้โจมตีไปแล้วมันก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการโจมตีไปแล้วก็เกิดการ stun นะครับซึ่งการ stun ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะถูกตัวละครที่อยู่รอบข้างของฝ่ายศัตรูที่มันโจมตีไปอีกด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อเมื่อเราโจมตีตรงกลางนะครับผมก็จะมีตัวละครที่ติดการ stun ที่อยู่ซ้ายมือและขวามือของตัวละครที่มันโจมตีอีกด้วยนะครับก็จะเป็นสี่ตัวละครกันเลยนะครับและเรามาดูว่าเมื่อเราอัพตรงนี้แล้วการโจมตีของมันจะโหดขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยนะครับและตอนนี้เราก็อัพอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครเมทัลไนท์ไปที่เรียบร้อยนะครับขีปนาวุธสามดาวนะครับทุกคนและเมื่อเราอัพอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครตัวนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยเราก็ต้องอัพขึ้นเป็นสามดาวม่วงกันเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ทรัพยากรของเราก็ครบแล้วนะครับเราก็อัพไปเลยนะครับผมสามดาวม่วงตรงนี้หลังจากนี้เราก็จะทำตัวละครตัวนี้ให้เป็นห้าดาวเหลืองและห้าดาวม่วงกันแบบรวดเร็วกันเลยนะครับเรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะขึ้นเป็นห้าดาวม่วงในอีกกี่วันหรือว่าจะถึงเดือนหรือเปล่าตอนนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สายฟรีนั่นเองนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถทำขึ้นสีดาวม่วงได้นะครับเพราะว่าเศษสีม่วงตรงนี้เราก็ยังขาดอีกเยอะนะครับโอเคและพลังรวมตอนนี้ก็จะอยู่ที่ห้าล้านสองแสนนะครับเพิ่มมาจากเดิมประมาณสองแสนนะครับและพลังโจมตีล่ะจะเป็นเท่าไหร่เรามาดูตรงนี้กันนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น เลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะทำพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้ให้ถึงหนึ่งล้านกว่าๆให้ได้เลยนะครับ โอเค และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าเราจะมาทดสอบอาวุธเฉพาะของตัวละครเมทัลไนท์ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะโหดขนาดไหน ไปดูกันเลย โอเคนะครับ และตอนนี้เราก็ได้เจอคู่ต่อสู้ของเราไปที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมในการต่อสู้ในครั้งนี้ พลัง สามสิบสี่ ล้านกับเรา สามสิบสอง ล้านนั่นเองนะครับ แต่ฝั่งเราจะมีตัวละครเมทัลไนท์นะครับ ฝั่งเขาไม่มีตัวละครเมทัลไนท์เรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้เมื่อมันโจมตีไปแล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับโอเค และตอนนี้ก็เข้าสนามต่อสู้ไปที่เรียบร้อยนะครับ เราจะเปิดอนิเมะให้กับตัวละครเมทัลไนท์ว่าตัวละครตัวมันโจมตีไปแล้ว การ ulti ของมันจะเท่ขนาดไหนนะครับ เรามาดูกันตรงนี้ โดยฝั่งเรานั้นก็จะได้เปิดมาก่อนนะครับ จากตัวละครซอมบี้แมนระดับ SSR บวกที่จะ buff ความเร็วให้กับตัวละครเมทัลไนท์นั่นเอง ตามมาด้วยพายุป่าเถื่อนของตัวละครเมทัลไนท์ก่อนเลยนะฮะและตามด้วยอัศวินจักรกลม้าเหล็กจู่โจม เพื่อลด damage ของฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะครับ และระดมยิงกดทับสุดระทึกอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับผมแต่โจมตีไปแล้วนะฮะนี่นะครับผมโจมตีไปนะครับกับการโจมตีในครั้งแรกเลยนะครับผม stun ตัวละครซอมบี้แมนฝั่งเขาไปที่เรียบร้อยนะครับกับการโจมตีครั้งแรกโอเคและฝั่งเขาก็ได้โจมตีมาต่อนะครับด้วยฝั่งสีเงาจากโซนิก โอเคต่อมาก็จะเป็นตัวละครซอมบี้แมนฝั่งเขาก็ได้โจมตีมานะฮะราชาทะเลลึกของเราก็จะได้โจมตีมาต่อที่ราชาทะเลลึกฝั่งเขา สิบเอ็ด ล้านเอามาแล้วนะครับผมขีปนาวุธของเราก็จะได้โจมตีมาแล้วนะครับผมเอาเฉพาะสามดาวโคเทตรงนี้โจมตีมานะครับผม สี่สิบ ล้านเลยนะครับตัวละครตัวนี้โจมตีไปขนาด damage ของเรายังไม่ได้จัดจ้านนะครับผมแต่การโจมตีตรงนี้โหดมากๆเลยนะครับผมแต่ตรงนี้เราไม่รู้ว่าทำไมทำไมตัวละครอสุนจักรกลฝั่งเขาไม่ติด stun นะครับหรือว่าตัวละครซอมบี้แมนเมื่อกี้มันติด stun แล้วแล้วมันก็ไม่ติด stun รอบที่สองนะครับตอนนี้ราชาทะเลลึกฝั่งเขานั้นก็โดน damage ตายแล้วนะครับโอเคและอัศวินจักรกลของเราก็ได้โจมตีไปต่อนะครับทุกคนและตอนนี้โซนิกฝั่งเขาก็ได้มานะครับผมโจมตีไปที่ตัวละครซอมบี้แมนของเรานะครับทุกคนอัศวินจักรกลไปต่อนะฮะ แล้วโกริบัสนะครับผมตัวละครที่มีการกัดกร่อนแบบพิเศษที่โหดที่สุดณตอนนี้โจมตีมานะครับผมแล้วมาดูตรงนี้นะครับตัวละครฝั่งเรานั้นไม่ติดกัดกร่อนแบบพิเศษของตัวละครโกริบัสเลยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์หรือว่า passive ของตัวละครเมทัลไนนั่นเองนะครับโอเคแล้วตอนนี้เมทัลไนของเราก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่ง damage ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็น passive นั่นเองตามด้วยซอมบี้แมนนะครับผมซัดไปที่อาชูราคาบุโตะนะฮะตอนนี้อาชูราฝั่งเขาก็ยังติด stun อยู่ตามด้วยกระบองเหล็กอีกครั้งหนึ่งปั่นไปแล้วก็เข้า turn ที่สองแล้วนะครับซอมบี้แมนฝั่งเราก็จะได้เปิดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะโจมตีไปในรอบนี้เพื่อ buff ความเร็วให้กับตัวละครเมทัลไนท์ของเราอีกแล้วนะครับอัศวินของเราก็ได้ทำการโจมตีไปก่อนนะครับตรงนี้และตามนะครับผมขีปนาวุธโจมตีในรอบนี้นะครับผมเรามาดูกันว่าโดน stun ไหม เรียบร้อยนะครับผมตัวละครโซนิกฝั่งเขาก็โดน stun ไปที่เรียบร้อยนะครับ การที่เรานำตัวละครเมทัลไนท์มาอยู่แถวตรงกลางตรงนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีต่อทีมเรามากเลยนะครับ เพราะว่าการ stun ของตัวละครตัวนี้ก็จะส่งผลให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติด stun แบบหลายตัวเลยนะครับโอเคและตอนนี้ซอมบี้แมนฝั่งเขาก็ได้ร่วงอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเมทัลไนท์ของเราก็จะได้ฝากมาแล้วครับผมโจมตีไปในรอบนี้นี่นะครับผมยี่สิบล้านเลยนะฮะแล้วกระบองเหล็กก็ได้ปั่นไปนะครับผมตอนนี้ตัวละครอาชูระคาบุโตะก็คงแห้งไปแล้วนะครับโดนตัวละครกระบองเหล็กของเราปั่นไปไม่รู้ว่ากี่รอบนะครับแต่ตอนนี้ราชาทะเลลึกก็เก็บตัวละครอาชูระคาบุโตะฝั่งเขาได้ไปที่เรียบร้อยแบบสบายๆเลยนะครับตามด้วยอัศวินจักรกลไปต่อนะครับแล้วก็ตามมากระหน่ำสีแดงจากเกรุการชุบนะครับทุกคนและการกระหน่ำสีแดงตรงนี้จะทำให้ฝ่ายเรานั้นมีการโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมฝั่งเขาก็ได้โจมตีมาเหมือนกันนะครับอัศวินแล้วก็จะตามมาด้วยตัวละครโกริบัสแต่ตัวละครโกริบัสตอนณปัจจุบันตอนนี้ก็ตก meta ไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครเมทัลไนท์รับการกัดกร่อนแบบพิเศษไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้า turn ที่สามแล้วนะครับเรามาดูกันว่าตัวละครเมทัลไนท์ของเราจะเก็บงานได้หรือไม่ในรอบรอบนี้นะครับ โอเคกระบองเหล็กของเราก็ได้โจมตีไปก่อนนะครับไปที่อัศวินจักรกลฝั่งเขาและราชาทะเลลึกก็ได้ส่วนไปต่อเก็บอัศวินฝั่งเขาได้นะฮะแล้วก็จะต่อด้วยตัวละครฝั่งเรานะฮะผมอัศวินจักรกลก็ได้โจมตีไปนะฮะและในรอบนี้นะครับผมเมทัลไนท์อาวุธเฉพาะสามดาวโจมตีไปอาวุธเฉพาะในการโจมตีโคตรเท่แบบนี้โจมตีไปนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวละครตัวนั้นติด stun ไปที่เรียบร้อยนะครับและกอริบัสตัวนี้จะไม่สามารถขยับได้เลยนะครับเพราะว่าโดนการ stun ไปนะครับและซอมบี้แมนฝั่งเขาก็ได้ลุกขึ้นมาตื่นนะครับไม่รู้ว่าจะ buff ความเร็วให้กับตัวละครตัวไหนนะครับผมและก็โจมตีมาอีกรอบหนึ่งโอเคและราชาทะเลลึกของเรานะครับผมโจมตีไปซอมบี้แมนก็ได้ร่วงและกอริบัสก็โดนการกัดกร่อนตายไปเหมือนกันนะครับผมซึ่งการ stun ของตัวละครเมทัลไนท์ตัวนี้บอกเลยว่าโหดและก็สุดยอดมากอีกด้วยนะครับและการ ulti ของตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยนะครับทุกคนแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอาวุธเฉพาะของตัวละครเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกตัวนี้กับขีปนาวุธโจมตีตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าชอบหรือไม่โอเคและในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย